แล้วให้น้าเจี๊ยบทำอะไร
เอา รายงานตัวแต่เช้า เดี๋ยวรอแป๊บนึงหนูเป่าผมก่อน อืมจ้าจ้าจ้า
อะไรเนี่ยอะไร
อืม
แล้วให้ทำอะไร
จ้าจ้า ชอบนะนะชอบชอบชอบ
ฟิน ลงจากเครื่องฟินแต่เช้า
ลูกค้าคนนี้นะคะ ผ้าคลุมไม่ใส่
ยอมยอมคันอะ
ยอมคัน แล้วก็ต้องถอดเสื้อ แล้วก็บอกด้วยว่าน้ำจะไม่อาบด้วย
ช่างช่างต้องมีความสามารถอย่างสูงมากนะคะที่จะตัดคุณบรู๊คได้เนี่ยค่ะ
ไม่ได้พกมาแค่แบตเตอรี่นะคะ ต้องพกความอดทนมาด้วย
ถูกต้อง
ลูกค้าต้องนั่งนิ่งๆนะคะ ลูกค้า นี่คือท่าตัดผมนะคะ
หน้าเหมือนพี่บี
เนอะลักษณะการตัดผมนี่
เจีย
หันนะอย่าเพิ่งหันนะ เพิ่งหันนะ
ต้องนิ่งมากนะคุณบี น้ำง่วงมากเดี๋ยวไปเซเว่นแป๊บนะ
Yeah.
เนี่ยจะไปหลับแล้วลูกเจ็ทแล็ค
Mama, I want this.
เออตัดผมก่อนตา
ตัดผม
อ่านี่ไงอะ ฮะ